สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกผึ้งต่อแตนต่อย การถูกแมลงสัตว์กัดต่อยสามารถเกิดได้ทุกเพศทุกวัยทั้งภายในบ้านและนอกสถานที่แมลงที่พบได้บ่อยได้แก่ผึ้งต่อและแตน เมื่อแมลงเหล่านี้กัดจะทำให้ผิวหนังบริเวณที่ถูกกัดมีอาการบวมแดงปวดและคัน บางรายอาจมีอาการรุนแรงเช่นหายใจลำบากความดันโลหิตต่ำนำไปสู่อาการช็อกจากการแพ้รุนแรงและอาจทำให้เสียชีวิตได้ ถ้าเรารู้จักวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องจะช่วยบรรเทาอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ดังนั้นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกสัตว์กัดต่อยเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยเหลือผู้ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยได้อย่างปลอดภัย ผึ้งที่มีพิษคือผึ้งตัวเมียจะมีเหล็กในอยู่ที่ก้น เหล็กในคืออวัยวะดัดแปลงมาจากอวัยวะในการวางไข่ มีลักษณะคล้ายเข็มสองอัน มีเงี่ยงอยู่ที่ปลาย ตรงโคนเหล็กในจะต่อกับถุงพิษที่อยู่บริเวณท้องส่วนปลาย มีไว้สำหรับป้องกันรังของตนเอง เมื่อผึ้งต่อย เหยื่อพิษของผึ้งจะถูกปล่อยออกมาพร้อมเหล็กใน ผึ้งบางชนิดจะตายไปแต่บางชนิดก็สามารถปล่อยเหล็กในได้มากกว่าหนึ่งครั้ง เมื่อถูกผึ้งต่อแตน ต่อยควรทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นดังนี้ ข้อที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำข้อที่สองหากพบเหล็กในให้รีบเอาเหล็กในออกทันที โดยมีสองวิธีง่ายๆได้แก่ วิธีที่หนึ่ง นำกุญแจที่มีรูมากด ที่แผล วิธีที่สอง ใช้บัตรแข็งค่อยๆลูดที่แผล ข้อควรระวังไม่ควรใช้ครีมแหนบหรือนิ้วดึงเพราะจะทำให้มีส่วนหักคาในแผลได้ ข้อที่สามทำความสะอาดบริเวณถูกแมลงสัตว์กัดต่อยโดยการใช้น้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ล้างออกให้มากที่สุด ข้อสี่ประคบเย็นโดยใช้น้ำแข็งหรือผ้าชุบน้ำเย็นบริเวณที่ถูกกัดประมาณสิบนาทีเพื่อลดอาการปวดและบวม ข้อที่ห้าถ้าบริเวณถูกกัดไม่มีแผลเปิดควรทาด้วยแอมโมเนียเพื่อลดอาการปวดบวมบริเวณที่แผลและรับประทานยาแก้แพ้คลอเฟนิรามีนจำนวนหนึ่งเม็ดเพื่อลดอาการคันและอาการแพ้ ข้อที่หก ถ้ามีอาการปวดบริเวณที่ถูกกัด ให้รับประทานยาแก้ปวดพาราเซตามอลจำนวนหนึ่งเม็ดห่างกันทุกสี่ชั่วโมง ข้อที่เจ็ดสังเกตอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นคลื่นไส้อาเจียนหน้าบวมหายใจลำบากหรือมีอาการรุนแรงมากขึ้นควรพบแพทย์ทันทีเพราะเป็นอาการแสดงของภาวะช็อก อาการแพ้ที่มีความรุนแรง สุดท้ายนี้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อถูกผึ้ง ต่อ แตน ต่อย เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ถึงแม้อาการจะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย เราก็สามารถบรรเทาอาการและสามารถทำให้หายเป็นปกติได้ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราไม่ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือดูแลที่ไม่ถูกวิธี อาการจะมีความรุนแรงมากขึ้น อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกจากการแพ้ที่รุนแรง และสามารถนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ดังนั้นเรามาเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อถูกแมลงสัตว์กัดต่อยที่ถูกต้อง จะช่วยลดความรุนแรง และป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้